ขี่เลยเนี่ยนะสิ่งที่พี่เรียนรู้ตลอดเวลานะของการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือเวลาที่พี่ไปถึงปุ๊บแล้วพี่เห็นรถเก๋ง เห็นรถปิกอัพเห็นอะไรที่มันอยู่ปลายทางด้วยกันเนี่ย เนาะ คือสุดท้ายแล้วคนเรามันมาถึงเป้าหมายหมดแหละ แต่ยานพาหนะเนี่ยบอกตามตรงเลยว่ามันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนแบบ get feel เนาะมันก็เหมือนกันกับชีวิตนะทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จหมดแหละ แต่ไม่มีวิธีไหนดีที่สุดหรอกมันมีแต่วิธีที่เราถูกใจที่สุดเหมาะมือเราที่สุดใช่ป่ะอย่างไปบอกผู้หญิงตัวเล็กว่าเฮ้ยมึงต้องขับบิ๊กไบค์เว้ยมันจะได้ feel ได้อะไรไม่มีทางหรอกที่มันจะเข้าใจไม่มีทางหรอกที่มันจะเอารถอยู่ผู้หญิงตัวเล็กที่แบบไม่ได้มีใจ ไปบอกให้เขาขับบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆไม่ได้ ถูกป่ะเขาต้องขับมาเนี่ยนิสสันมาร์ชต้องขับฮอนด้าแจ๊สต้องขับอะไรที่มันพอดีตัวกับเขาใช่ป่ะสุดท้ายถึงเหมือนกันหมดมีความสุขเหมือนกันหมดนี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ได้เรียนรู้คือทุกคนอยากสำเร็จหมดแต่ทุกคนมีวิธีของตัวเอง
อืม
เนาะมีวิธีของตัวเอง
อืม
ก็ไปบังคับไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องบอกให้คนเข้าใจว่าเลือกยานพาหนะให้ดีให้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ไปถึงที่แค่นั้นเอง
อืม อุ๊ย พูดถึงประเด็นนี้โฟก็ได้คิดเรียนรู้อีกนิดนึงพี่ว่าเปรียบความสำเร็จแบบเหมือนการเดินทางไปสู่เป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะพี่ นอกจากเราจะเลือกไอ้ตัวยานพาหนะให้มันเหมาะสมกับเราแล้วคนบางคนถ้าเกิดว่า
ครับ
เรามีแค่เนี้ยเรามีจักรยานอะ แต่มันก็ไปถึงเหมือนกันแล้วก็ใช้แค่จักรยานไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับรถเก๋งคันใหญ่ๆก็ได้เนาะ
โฟกรู้สึกไงบอกพอบอกอ๋อพี่บินไปกาฐมาณฑุมารู้สึกไง
ก็เฉยๆเฉย
เฉยๆถ้าพี่บอกว่าเนี่ยโฟกพี่ไปกาฐมาณฑุมาแล้ว พี่ขับรถไปนะเว้ยพี่ขับรถโฟร์วีลไปเลยเว้ยโอ้โหแม่งโคตรมันเลยเนี่ยจากเนี่ยเมืองกาญเข้าพม่าจากพม่าแม่งเข้าไอ้บังกลาเทศจากบังกลาเทศแม่งเข้าอินเดียจากอินเดียแม่งตัดเข้าเนปาลรู้สึกไง
ๆเจ๋งขึ้น
เจ๋งอะถ้าพี่บอกว่าโฟกพี่ไปเนปาลมาแล้วเว้ย พี่ขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปรู้สึกไง
เฮ้ย มันเอ้ยมัน
มอไซค์เลยเหรอพี่
value มันเพิ่มขึ้นอะ value มันเพิ่มขึ้นเยอะเลย
มอไซค์เลยเหรอพี่ ใช่ป่ะแล้วถ้าบอกว่าโฟกเนี่ยโฟกรู้ป่ะพี่หน้าดำเนี้ยพี่ไปไหนมา
ใช่ใช่ใช่
พี่ไปเนปาลมาด้วย โฟกที่พี่หายไปเป็นปีเนี่ย พี่ปั่นจักรยานไปนะเว้ย
โอ้โห
รู้สึกไง
ว้าวดิ <laughs> ว้าวว้าวเลย
ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> อย่างที่โฟกบอกอะนะทุกคนแม่งมีเป้าหมายไปที่เดียวได้กันหมดกันได้หมดอะแต่ความยากลำบาก ความไม่น่าเชื่อในการไปถึงอะมันทำให้ความเข้มข้นของความสำเร็จของแต่ละคนอะ มันต่างกัน
อ่าอ่า
สำเร็จเหมือนกันนะแต่ความเข้มข้นต่างกัน
อืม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 
เนาะแล้วความสำเร็จสอนคนไม่ได้สอนคนไม่ได้เท่าความเข้มข้นในการทำให้เกิดความสำเร็จ ฉันใดฉันนั้น
อืม โอ้โห
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้อยมีกำลังน้อย เราไม่ได้หมายความว่าเราไม่สำเร็จนะเว้ยเราสำเร็จได้ด้วยยานพาหนะของเราเอาต่อให้แม่งไม่มีจักรยาน
เดิน
พี่ไปเนปาลมาแล้วโฟกพี่เดินไป
โอ้โห
เนี่ยพี่ทำมายาตราไปเดินไปเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าไป8คู่นะ คิดดูดิมันจะเป็นยังไงใช่ปะ
อืม
ทุกคนไปได้หมดอยู่ที่ว่ามึงจะไปเปล่า ยานพาหนะทุกคนมีแม้ไม่มียานพาหนะมึงมีตีนอ่ะจะไปเปล่า
อืม
พี่เคยไปคิริมันจาโรโฟกรู้ใช่ป่ะ
ครับ
ว้าวไหมพี่ไปคิริมันจาโรเดินขึ้นเขาคิริมันจาโร
อืม
ภูเขาที่สูงที่สุดแอฟริกาว้าวว่ะ
ครับ
แต่มีพี่คนหนึ่ง แม่งพิการ ขาสองข้างไม่มี ขึ้นคิริมันจาโรคนไทยด้วย
อ้าวแล้วเขาขึ้นยังไงอะพี่
นั่นคือประเด็น
โอ้โห
แทบเป็นไปไม่ได้แต่เขาขึ้นได้ไปจุดเดียวกับพี่เลยอูฮูรูพีคจุดเดียวกันเลย 5,895 เมตรจากลำน้ำทะเลคนไม่มีขาทั้งสองข้างพิการ
โอ้
อึ้งว่ะ
โห
ผู้กองเบนซ์ชิดซ้ายเฮียมือตีนครบมือตีนครบไปมาสองรอบสองรอบแล้วไง
<laughs>
สองรอบแล้วไง
อืม
พี่เขาไม่มีขาสองข้างอ่ะมึงไปให้ร้อยรอบมึงก็สู้พี่เขาไม่ได้เรื่องใจอ่ะ
ใช่ใช่
ลองเป็นกูดิที่ผายไม่มีขาสองข้างกูไม่ไปไหนเราคุยอยู่บนวีลแชร์เลยไอ้เหี้ย ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอแค่มึงจะเอาอ่ะมึงจะเอาสักอย่างหนึ่งอ่ะยานพาหนะไม่เกี่ยวหรอกยิ่งยานพาหนะยากลำบากไม่น่าเชื่อแค่ไหนนะความเข้มข้นของความสำเร็จอ่ะมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้เยอะมากคำว่าแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่แบบว่าคนได้ยินแล้วว้าวว้าว
อืม ใช่ใช่
คำในคำของแรงบันดาลใจคือมันสอนอะไรบางอย่างเขา มันได้สะกิดอะไรบางอย่างเขามันถึงกลายเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
อืม
คนสมัยนี้ให้ค่ากับคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยแบบ เป็นเรื่องโจ๊กไปเป็นเรื่องตลกตลกขำๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคำในคำของคำว่าแรงบันดาลใจอ่ะคือมันได้สอนอะไรบางอย่างให้กับคนที่รู้สึกว่าสิ่งนี้แม่งเหี้ยเป็นแรงบันดาลใจ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้